ขนมจีนยี่ห้ออะไรทำไมเส้นยาวจัง
อืม มันนี่ใส่ยี่ห้อผักกินผักแซ่บเดี๋ยวจะเอาซ่องค่ะมึง นี่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะเราสองคนได้ตำซั่วหนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้องค่ะใส่ผักกาดจองมานำค่ะพี่น้องมาได้ค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ
มาครับ มาแซ่บๆด้วยกันเลยครับ อืม
นี่ หนวดงามๆ อืม หนวดเบิ้งสิกินแบบเบิดมือหนักอะพี่น้อง บงู น้ำดังคือประกอบกัน อืม หวาน เป็นหนวดหมึกนำกัน อืมนุ่ม อร่อย ผักกันจอง หมูเส้น อืม
อืม เกือบเข้าตา
อืมเขาต่อเท่บ่
นะ
เขาว่า
บอบอเกือบ
เขาก็เกือบเพื่อน เกือบตุยเนี่ยแพ้ละตัว ฮะ แซ่บ ใส่สลัด รถมาขายผลไม้ เขาจะจอดอีกโดนบอกอีกโดนเลยพี่น้องเดี๋ยวเขาไปกันเนาะ มันมาคนละซอยแต่มันดังมาทางพี่พี่น้องค่ะ มามามาต่อค่ะพี่น้อง
ขัดจังหวะรถขายผลไม้
หนวดหมึกลายอยู่พี่น้องมากค่ะพี่น้องค่ะกินน้ำกันเด้อ อืม ผักกันจอง พันหนวดหมึก
ขนมจีนยี่ห้ออะไรทำไมเส้นยาวจัง
อืม มันนี่ใส่ยี่ห้อผักกินผักแซ่บเดี๋ยวจะเอาซ่องค่ะมึง นี่พี่น้อง ขนมจีนผักกินผักแซ่บ ใส่ตัวเนี้ยแซ่บเหนียวนุ่ม อร่อยอ่ะ very good อย่างนี้แซ่บอย่างนี้ เขาไปไหนโฆษณาให้ดอกสื่อเขามากินดอกพี่น้อง อันว่านี้ก็ไม่ได้อยากได้ค่ะโฆษณาได้ไม่ซื้อว่าเขาอยากได้ <laughs> มันแซ่บเขาเลยบอก อืม อืม มันนุ่มมันเหนียว เลิศเลิศพี่น้อง อืม พ่อกินจะเสร็จเนาะ
อืม
เนื้อหนวดมึก เอาง่ายพ่อ
อืม
พ่อเคี้ยวไม่ค่อยดี เป็นเส้นไปแล้ว อืม ให้จะหนวด น้ำส้มตำในนัวนะ
กันจองลวกนี่แซ่บมากเลยครับเนี่ย
กับส้มตำ อืม อืมลองจองก่อน พ่อหลับพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เราสองคนก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องค่ะมากับเมนูตำซั่วหนวดหมึกยักษ์แซ่บคือเก่าจังได้คลิปนี้ฝากไว้ในเด้อค่ะ เขามารับชมกันหลายๆได้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ